เป็นผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆ มือก็เล็กตะมุตะมิอ่ะ
มือก็เล็กตะมุตะมิอ่ะ
มาแล้วรีวิว Pixel เจ็ด เอ จ่ายหมื่นกว่าปังเท่ารุ่นพี่
จะน่าซื้อแค่ไหนมาดูกันค่ะกับ สาม จุดเด่นของรุ่นนี้ สวัสดีค่ะ บีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก่งค่ะ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเราจะมารีวิว Google Pixel เจ็ด เอ
สีมันจึ้งมากทุกคน
มาก ก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะหลายๆคนน่าจะได้เห็น Pixel เจ็ด Series กันไปแล้วนะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวรุ่นพี่ แต่ว่าช่วงงาน Google ไอ โอ ที่ผ่านมาเขาเพิ่งมีตัว Pixel เจ็ด เอ รุ่นน้องมาเติมซีรีส์กัน ซึ่งอย่างที่พี่บอก สวยมากแล้วสีนี้มันเป็นสีพิเศษ
สวยมา ก
มัน Exclusive มากๆค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้วางขายทั่วไป ต้องซื้อผ่านออนไลน์ของเว็บไซต์ Google เท่านั้น
ดูดีอ่ะเออ
เข้ากับชุดอ่ะ
เข้ากับชุดจริงเออ
เข้ากับชุดมากอ่ะต้องเอากลับบ้านแล้วแหละ
เอากลับ เอากลับไปเลยไม่คืน
บาย แม้จะเปิดตัวตามหลังมานะคะ แต่ว่า Pixel เจ็ด เอ รุ่นน้องยังได้อะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับรุ่นพี่ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ ได้ feeling เดียวกันเลย ดูแบบหรูพรีเมียมในราคาที่ถูกลง อย่างที่สองคือเรื่องของชิปค่ะ ได้ชิปตัวเดียวกัน คือซีรีส์เนี้ยชิปตัวเดียวกันทั้งซีรีส์แต่ราคาถูกลงเออเรื่องของกล้องก็ไม่ได้หนีกับตัว Pixel เจ็ด
ถูกลงอ่า อืม
เท่าไหร่ หลายๆคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าราคามันถูกลงแบบเนี้ย คุ้มไหมที่จะซื้อกับ Pixel เจ็ด เอ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีวางขายในไทยนะคะถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องดูเป็นเครื่องหิ้วค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าใครติดเรื่องประกันศูนย์เนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้มีประกันในไทยเหมือนกันอะเพราะว่าเราซื้อเครื่องหิ้วมา ซึ่งอาจจะต้องดูร้านดีๆนิดนึงก่อนจะซื้อว่าแบบว่ามีการแบบว่าสั่งซื้อเยอะไหม
อ่าใช่
แล้วก็อาจต้องดูรีวิวอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยดีกว่าค่ะทุกคน ส่วนราคานะคะจะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาดูจุดเด่นของรุ่นนี้นะ วันนี้เราขอพูดถึง สาม จุดเด่นที่เรารู้สึกแบบ มันทำให้เราแบบ อือหือ ต้องมาแล้วป่ะเออ
ต้องกดแล้วแหละ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ พูดขึ้นมาตั้งแต่เปิดเลยว่าสีมันสวยมาก สีนี้ที่ถืออยู่นะคะ ชื่อว่าสีโครัลค่ะ คือจะเป็นส้มอมแดงที่มีความละมุนอยู่ในนั้น มันเหมือนแบบเป็นส่วนผสมของสีที่ลงตัวเวลาบิดไปบิดมาก็จะมีความเงา มีความเหลือบนิดๆด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งสีนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นสี
เงา
Exclusive ที่ซื้อได้เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากเดินไปปุ๊บซื้อได้ปั๊บไม่ต้องผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีอีกสามสีให้เลือกนะคะ
อืม
ก็คือมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้าค่ะ จริงๆสีฟ้าก็แอบสวยเหมือนกันนะ
เห็นแล้วสีฟ้าน่ารักนะ จริงๆออกน่ารักแบบว่าคิ้วๆเหมือนกันเออใช่
ก็ ก็แบบพาสเทลละมุนเอ
แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือเห็นไหมทุกคนว่ามันจะเด่นมากเลยตรงนี้ มันจะขัดกับอลูมิเนียมขัดด้านตรงเนี้ยที่มันแบบนูนขึ้นมา
แล้วก็ที่ขอบด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็จะยังเป็นสไตล์สีตัดขอบอลูมิเนียมเดียวกัน
สไตล์ ใช่ อืม
เราว่ามันแบบทำให้ดู smooth อะ
ใช่
แล้วขอบก็โค้งมนดูแบบ
มันดูแบบ
เอ
ใค้รที่ชอบแบบจับถนัดมือ
ย เฮ้ย เรื่องความถนัดมือนี่คือถนัดมือจริงเพราะเราไม่ได้จับมือถือจอ
ถนัดมือมาก
หกจุดหนึ่ง นิ้วมานานมากแล้ว
ใช่ คือมันแบบพอดีพอดีกับการจับถือของเราแล้วก็พอดีกับอย่างเงี้ย
มันเป็น sizing ที่คิดถึงอะ
เออ
คือเดี๋ยวนี้เราจะจับแบบ
เออจริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแต่ ตัวจอใหญ่ๆ
จอหกจุดห้าหกจุดหก
อืม
หกจุดเจ็ด
อืม
ซึ่งเวลาเราเล่นมือเดียวนึกออกปะเป็นผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆ มือก็เล็กตะมุตะมิอะ
มือก็เล็กตะมุตะมิอ่ะ
เอ้ย
แต่แอบติดนิดนึง คือเป็นจอ หกจุดหนึ่ง ที่ขอบจอแอบหนา
ใช่
คือหลายๆรุ่นตอนนี้เขาจะแข่งทำ
เออ
ขอบจอบาง
แข่งทำจะวางแต่นี่มาแบบแอบหนานิดนึงค่ะ
แอบหนาอยู่นะคะเออ กับอีกอย่างหนึ่งที่มีในรุ่นนี้มาให้แล้วเราชอบก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด คือ
อืม
สวยและทนเหมือนเรา
เหมือนพวกเราพี่เกมเหมือนพวกเราอยากคนเดียวเหมือนพวกเรา
อ๋อ เหมือนพวกเรา ไม่คนตัดตัดออก
ห้ามตัดนะคะห้ามตัด
รำคาญ
เด่นอย่างที่สองก็คือเรื่องของชิปเซตค่ะ อันนี้จะบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องตระกูลเล็กสุดเนี่ย แต่ว่าชิปที่เขาให้มาเนี่ยก็แรงมากๆเลยค่ะพี่เก่ง ใช้เป็นชิปตัวท็อปอย่าง Google Tensor จี ทู ค่ะ พ่วงด้วยชิปรักษาความปลอดภัยระดับสูงอย่าง Titan เอ็ม ทู ค่ะ
และยังไม่หมดแค่นั้นคือเรื่องของแรม ตัวนี้ให้มา แปด กิก เท่ากับตัว Pixel เจ็ด เลย แล้วก็หน่วยความจำภายในให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ แต่รุ่นนี้เพิ่มหน่วยความจำไม่ได้ ถาดซิมที่ให้มาเนี่ยจะเป็นถาดซิมแบบ หนึ่ง สล็อต ถ้าอยากได้เบอร์มากกว่านี้ก็คือใส่ eSIM เนาะ
ใส่ eSIM อืม
รุ่นนี้ตามสเปคจริงๆแล้วเนี่ยเขารองรับ ห้าจี มาให้นะ แต่ด้วยความที่อย่างที่เราบอกเนอะว่ามันเป็นเครื่องหิ้ว
ของฮิวอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการรองรับตอนนี้ถ้าจะให้ใช้ ห้าจี ได้ในบ้านเรายังไม่ได้จ้า
ไม่ได้
สิ่งที่จะได้ก็คือต้องรออัปเดตเป็น
อืม
Android สิบสี่ ก่อน
ค่ะ
เพราะมีคนอัพแล้วแต่อัพเป็นตัวเบต้านะ
อืม อ๋อ
ถ้าอัพเป็นตัวเบต้าตอนนี้ก็คือใช้ตัวเอ่อ ห้าจีได้เหมือนกันอันนี้จะเป็น
ห้าจีได้
Okay.
ข้อที่ต้องรู้นะคะ นอกจากสเปคแล้วก็ต้องเอาไปใช้งานจริงเนอะ อันนี้ลองเล่นมาให้แล้วบอกเลยว่ามันดี
มันดี
ใช้งานได้ครบ คือจะใช้งานเบาๆ ใช้งานหนักเล่นกงเล่นเก็บได้หมด แล้วข้อดีคือถ้าเกิดแบบเป็นสาย entertainment อะ
ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะคะ ระบบเสียงคือ เอ้ย เรื่องของเสียงเราว่ามันโอเค ให้เสียงดังที่มีมิติ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอ Full เอช ดี Plus ได้ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าดูเนื้อหาที่รองรับมันก็จะดูแบบเฮ้ยลื่นไหลเนียนตา
อืม ลื่นไหล
เออ ที่ราคานี้ก็ถือว่าทำเรื่อง Entertainment มาได้ครบ ส่วนการเล่นเกมเองไม่น้อยหน้า ชิปอะเขาเป็นชิปท็อป เพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นเกมบอกเลยหายห่วง
หายห่วง
ไปลองเล่นเกมมาให้แล้วค่ะ เกมกินทรัพยากรเยอะๆ Genshin Impact อันนี้ก็รอด พอตอนเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยระบบจะปรับให้เป็น smooth นะ แต่ถ้าเกิดลองเปิดสุดปรับ frame rate ที่ หกสิบ ก็ยังเล่นได้สบาย ไม่ได้แบบกระตุกไม่ได้หน่วงคือ เฮ้ย โอเค อย่างที่บอกไง ชิปรุ่นใหญ่มา งานนี้ก็ต้องไหวแล้วปะ
แถมยังได้ ยู ไอ Clean Clean ฟีเจอร์ครบๆ ตามสไตล์แบบฉบับ Google แท้ๆเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ชอบเนี่ยก็คือมันอัปเดตไวมากพี่เก่ง
ใช่
อืมจริงชอบมาก
คือถ้าเกิดมีอะไรมา
อืม
ได้ลองเล่นก่อน
ได้ลองเล่นก่อนด้วย อืมใช่
เออ อย่าง Android สิบสี่ Beta มา
อืม
เดี๋ยวถ้า Android สิบสี่มา รุ่นนี้ก็ต้องก่อนเป็นกลุ่มแรก
เปิดให้ลองเล่นก่อน
แต่จากเท่าที่ลองเล่นมาติดนิดนึงนะ คือเครื่องมันร้อนค่อนข้างจะเร็ว อย่างสมมติว่าถ้าเราเปิดกล้องถ่ายรูปอันนี้ยิ่งเห็นชัดเลยค่ะ ว่าแป๊บเดียวเนี่ยเครื่องจะเริ่มร้อนแล้ว มาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาสองตัวค่ะ แต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ชุดใหม่ แล้วก็กล้องที่มีความละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ รุ่นนี้ตัวหลักให้ความละเอียดมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยใหญ่กว่าเดิมถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของภาพถ่ายดีขึ้นแน่นอน ส่วนอีกตัวนึงที่ให้มาเนี่ยก็เป็นเลนส์ Ultra Wide ค่ะ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล อันนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเก็บภาพมุมกว้างได้ ทำให้เราใช้งานเลนส์ได้แบบครบๆเนาะ
ถึงแม้ว่าจะให้มาแค่ สอง กล้องนะคะ แต่บอกเลยว่าภาพเนี่ยออกมาสวยแน่นอน เพราะว่าใช้เป็นชิปเซ็ต Google Tensor จี ทู ค่ะพี่เก่ง มันช่วยในการจัดการการถ่ายภาพให้ดีขึ้นไม่แพ้กับซีรีส์รุ่นพี่เลย
อืม กล้องรุ่นนี้เรื่องของความคมชัดก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่แอบรู้สึกว่า contrast ค่อนข้างจัด แล้วก็เรื่องของสีเนี่ยอาจจะจืดกว่าจริงไปนิดนึง รวมถึงสี skin tone ก็ยังไม่เป็นธรรมชาติค่ะ คือจริงๆ ถ้าเกิดใครใช้ซีรีส์ของ Pixel มาตั้งแต่แรกอะ Pixel จะบอกเลยว่าเราอะไม่ต้องทำกล้องเยอะ คือทุกวันนี้สังเกตปะ มือถือชอบแบบมันต้องกล้องสามตัวขึ้นไป ต้องสี่ตัว ต้องแบบคมชัดเป๊ะเวอร์ Pixel สุด แต่ Google อะจะบอกตั้งแต่แรกว่าไม่ต้องเยอะก็ได้ แต่มันดีได้ เพราะซอฟต์แวร์ฉันก็ดี เออ เอ ไอ ฉันก็เลิศ คือด้วยความที่เขาเป็นคนทำซอฟต์แวร์ด้วยอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอชิปตัวนี้ก็จะเข้ามามีส่วนช่วยในการทำให้ภาพดีขึ้น แม้ว่ากล้องเขาอาจจะไม่ได้แบบสามตัวสี่ตัวเหมือนรุ่นอื่นๆก็ตามนะคะส่วนหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาพูดตอนเปิดตัวก็คือ Super Res Zoom หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะซูมได้ขนาดนั้นหรอ เพราะมันไม่ได้มีเลนส์ซูมมาให้ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าการซูมของเขาเป็นการซูมแบบดิจิตอล แต่มีการประมวลผลให้ภาพมันคมชัดกว่าเดิมนะคะ โดยมันจะซูมสูงสุดได้ที่ แปด เท่า อาจจะไม่แบบโอ้ซูมร้อยเท่าเหมือนกัน อันนั้นไม่ใช่นะ มันต้องมีเลนส์เข้ามาช่วยแล้วถูกป่ะ
อ่าใช่
อันนี้ได้ แปด เท่า ส่วน แปด เท่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูภาพกันค่ะ
อีกอย่างที่เด่นก็คือเรื่องของกล้องวิดีโอค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec เลย ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาที่ความละเอียดไม่แพ้กันนะคะ ได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec อันนี้จะบอกว่าถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์เนี่ย ถ่าย vlog แบบว่าเดินไปถ่ายไปอยากจะเห็นแบบ movement ต่างๆ ใช้กล้องหลังเป็นหลักเขาก็มีกันสั่นมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายแบบเลย แต่ถ้าใครอยากได้วิดีโอแบบนิ่งๆนะคะ ความละเอียดก็จะถูกปรับลดลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี ค่ะ
และเนี่ยแหละค่ะคือ สาม จุดเด่นของ Google Pixel เจ็ดเอ ต้องบอกเลยว่าจากเท่าที่ลองเล่นมาชอบ
อืม
คือสีสวยดีไซน์หรูอันนี้โดดเด่นมากอยู่แล้วค่ะ
สีสวย
แต่ว่าเรื่องของการใช้งานจริงอ่ะมันทำได้โอเค จะใช้งานหนักก็ทำได้เล่นกงเล่นเกมไม่ติด ดูหนังดูคอนเทนต์โอเคหมดนะคะ หรือแม้แต่ถ้าเกิดใครชอบเรื่องแบบความคลีนของ ยู ไอ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Google เลยก็ว่าได้เนี่ย รุ่นเนี้ยมันดีอะแล้วก็ได้รับอัปเดตก็ไวไม่มีรอยแพ้ฟีเจอร์ไหนมาใหม่ได้เล่นก่อน
อืม
แล้วว่าเฮ้ย ถ้าเทียบกับราคาหมื่นกลาง
อืม
คุ้มอยู่นะ
คุ้มนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สามารถเอามาใช้เป็นเครื่องหลักได้แล้วก็ไว้วางใจได้อะทำทุกอย่างได้ครบ
ใช่
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่นะคะ จะได้เจอกันได้ในทุกคลิปเลย
แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดกันไปไหนนะคะจะบอกก่อนว่าตอนนี้เรามีช่อง YouTube Short แล้วค่ะทุกคน พร้อมกับมีช่องทาง TikTok ด้วย เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนี้ ยังไงอย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ
ไอ จี ก็มีนะคะ
ใช่
ตามทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เจอกันทุกวันเลย
ไม่แบบเพิ่งเพิ่งเห็นเข้ากับสีปากสีส้มเลยอะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราบอกว่าเข้ากับชุด เราจะเอาเครื่องกลับบ้านได้ นี่ก็คือเข้ากับปากก็คือจะเอาเครื่องกลับบ้านแล้วหนึ่ง
เข้ากับปากเอาเครื่องกลับบ้าน ขอได้ไหม